Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้พบกับช้างม้าวัวควายและปลานีโม่ด้วย วันนี้จะมาเดินโชว์ตัวนะ โอ้โหนีโม่ dance ไปเลย มาต่อมาพี่ควาย เดินโชว์ทางตรงก่อนนะจ๊ะ หางของพี่ควายไปไหนเนี่ย ต่อมา chicken dance แม่ไก่สวนสนุก ไปเลย elephant ช้าง ช้างสีส้ม orange elephant cow วัว โอ้ จะไปกินหญ้าแล้วจ้า bye bye elephant bye bye cow dinosaur ไดโนเสาร์และตัวสุดท้าย พี่ม้า horse มา green horse ไปเลย อ่ะอ่ะโชว์โชว์ทางนี้ก่อนทางตรงก่อน ไปเลย แล้วไปต่อนู่นเลย โอ้โหยัวเยียไปหมดเลย bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ